สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของฮุนเซนค่ะ จากเอ่อลูกชาวนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดคนหนึ่งของโลกเลย แล้วก็ล่าสุดก็คือการส่งต่ออำนาจให้ลูกชายด้วย
ครับ เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนน่าติดตามมากครับ เราจะมาไล่เรียงดูเส้นทางชีวิตการเมืองของเขากัน จากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราได้รวบรวมมานะครับ ตั้งแต่แบบเอ่อชีวิตวัยเด็ก การเข้าร่วมเขมรแดง แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือการตัดสินใจไปเข้ากับเวียดนาม การไต่เต้าขึ้นมารวบอำนาจยังไง แล้วก็เอ่อข้อวิจารณ์ต่างๆ ที่มีทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน หรือว่าความมั่งคั่งของตระกูล จนมาถึงการวางตัวฮุนมาเน็ตลูกชายขึ้นมาแทนที่
โอ้ เป็นเส้นทางที่แบบไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ เริ่มจากชื่อเดิม ฮุนบุญเนาใช่ไหมคะ ชีวิตวัยเด็กก็ลำบาก จนต้องไปบวชเรียนที่พนมเปญตั้งแต่อายุ สิบสาม ดูเหมือนว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันเกิดขึ้นตอนวัยรุ่น
ข้อมูลบอกว่าเขาก็ไต่เต้าขึ้นไปเร็วนะครับ ถึงระดับผู้บัญชาการกองพันเลย แล้วก็ช่วงนี้เองที่ในการรบเนี่ยเขาสูญเสียดวงตาข้างซ้ายไป
อ๋อค่ะ
ซึ่งประสบการณ์ในสงคราม ความโหดร้ายที่เจอมาก็น่าจะหล่อหลอมมุมมองทางการเมือง การใช้กำลังของเขาในเวลาต่อๆมาไม่มากก็น้อยนะครับ
แล้วอะไรเป็นจุดแตกหักล่ะคะ ที่ทำให้เขาตัดสินใจเอ่อแปรพักตร์หนีไปเวียดนามในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทั้งที่ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเขมรแดงมาก่อน
ครับ คือข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปที่ความโหดร้ายของระบอบพลพตนะครับ ตอนนั้นคนกัมพูชาล้มตายไปเกือบ สอง ล้านคนได้ แล้วมันก็มีการกวาดล้างภายในพรรคคอมมิวนิสต์เองด้วย ตัวฮุนเซนซึ่งเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แล้วก็คงเริ่มกลัวด้วยครับ ว่าอาจจะถึงคิวตัวเอง
อืม ก็เลยต้องหาทางรอด
ใช่ครับ ก็เลยเลือกหนีไปพึ่งเวียดนาม ถือว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะตอนนั้น สะท้อนสัญชาตญาณทางการเมืองการเอาตัวรอดของเขาได้ดีมาก
ซึ่งทำมืดนาวเยโนคงเห็นโอกาสก็เลยสนับสนุนฮุนเซน กับกลุ่มที่หนีมาด้วยกันตั้งเป็นแนวร่วมสามัคคีสงเคราะห์ชาติกัมพูชา เพื่อใช้โค่นเขมรแดงกลับ
แล้วก็ทำสำเร็จจริง ๆ ครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยการสนับสนุนของทหารเวียดนามเต็มที่ หลังจากนั้นเส้นทางอำนาจของฮุนเซนนี่คือเปิดโล่งเลยครับ ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตอนอายุแค่ ยี่สิบ
ยี่สิบหก เองเหรอคะ ไวมาก
ครับ ยี่สิบหก เท่านั้น แล้วก็เป็นรองนายก แล้วก็พรวดขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเลย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนนั้นอายุแค่ สามสิบสาม ปี
โห ฟังดูเหมือนง่าย แต่เอาเข้าจริงการรวบอำนาจมันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลย มันมีการต่อสู้มีความรุนแรงตลอดทาง ตัวอย่างที่ชัดมากๆก็คือ หลังเลือกตั้งที่ ยู เอ็น จัดให้ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยพรรค ซี พี พี ของเขาแพ้เลือกตั้งนะครับ
อ้าว แพ้เหรอคะ
แพ้ครับ แต่ฮุนเซนไม่ยอมลงจากอำนาจง่ายๆ ใช้การต่อรองทางการเมือง จนสุดท้ายกลายเป็นสูตรนายกสองคน คือตัวเขากับเจ้านโรดมรณฤทธิ์ที่เป็นผู้ชนะ
แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่เหตุการณ์เอ่อรัฐประหารนองเลือดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ฮุนเซนใช้กำลังทหารขับไล่เจ้ารณฤทธิ์ออกไปเลย
ใช่ครับ อันนั้นคือชัดเจนมากเรื่องความเด็ดขาดในการกำจัดคู่แข่งทางการเมือง ซึ่งมันก็เป็นนกลไกหนึ่งที่เขาใช้รักษาอำนาจมาตลอดนะครับ ควบคู่ไปกับการควบคุมกลไกรัฐ การใช้ทรัพยากรรัฐสร้างฐานเสียง แล้วก็เอ่อการกดดันฝ่ายตรงข้ามอย่างหนัก จนกัมพูชาถูกมองว่าเป็นเหมือนรัฐพรรคเดียวไปแล้วในทางปฏิบัติ มีการยุบพรรคฝ่ายค้านหลักไปเลย
อย่างกรณีพรรค Candlelight Party ที่ถูกตัดสิทธิ์ หรือคุณเกิมสุขาผู้นำฝ่ายค้านที่โดนคดีโดนจำคุกยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี ข้อหากบฏ ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่ามันมีแรงจูงใจทางการเมืองอยู่เบื้องหลังคดีนี้
ค่ะ นอกจากเรื่องการเมืองเข้มข้นแล้ว อีกเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมาก ก็คือเรื่องความมั่งคั่งของตระกูลฮุน
ครับ เรื่องนี้ก็มีข้อมูลมีรายงานออกมา ว่ากันว่าเครือข่ายธุรกิจของตระกูลฮุนนี่มีมูลค่ามหาศาล อาจจะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ
โห พันล้านดอลลาร์
ครับ ครอบคลุมธุรกิจเยอะมาก ประมาณ สิบแปด ภาคส่วน ทั้งพลังงาน โทรคมนาคม อสังหาริมทรัพย์ คือมันน่าสนใจตรงที่ความมั่งคั่งนี้มันโตขึ้นมาพร้อมๆ กับอำนาจทางการเมืองของเขานั่นแหละครับ
แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลก็บอกว่าประชาชนทั่วไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ใต้เส้นความยากจน หรือว่าใกล้ๆเส้นความยากจนอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่คอนทราสต์กันมาก แล้วก็ยังมีข้อกล่าวหาเรื่องการเข้าไปพัวพันกับการไล่ที่ชาวบ้านอย่างรุนแรงอะไรแบบนี้ด้วย แต่ก็ยังไม่เคยมีสมาชิกตระกูลคนไหนถูกดำเนินคดีแบบจริงจังในเรื่องพวกนี้
แต่เวลาฮุนเซนพูด เขาก็จะชอบอ้างนโยบาย win-win ของเขาใช่ไหมคะว่าเป็นสิ่งที่นำสันติภาพนำการเติบโตทางเศรษฐกิจมาให้กัมพูชาได้หลังสงครามกลางเมืองที่มันยาวนานมาก
ครับ นโยบาย win-win ที่หลักๆ คือการเปิดทางให้แกนนำเขมรแดงกลุ่มสุดท้ายยอมวางอาวุธ แลกกับการนิรโทษกรรมเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนทำให้สงครามกลางเมืองมันจบลงจริง ๆ เกิดสันติภาพขึ้น แล้วเศรษฐกิจกัมพูชาก็โตเร็วมากนะครับ เฉลี่ยปีละ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่สูงจริง
ค่ะ
แต่ว่าคำถามสำคัญจากนักวิจารณ์ก็คือ แล้วผลประโยชน์จากการเติบโตเนี่ยมันกระจายไปถึงคนส่วนใหญ่จริงหรือเปล่า หรือว่ามันไปกระจุกตัวอยู่แค่ในกลุ่มชนชั้นนำผู้มีอำนาจเป็นหลัก ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ข้อกล่าวหาเรื่องความมั่งคั่งของตระกูลเขานั่นแหละครับ
อืม เข้าใจค่ะ แล้วในที่สุดหลังจากครองอำนาจมาเกือบ สี่ ทศวรรษ เขาก็ตัดสินใจลงจากตำแหน่งนายกเมื่อสิงหาคมปี หกสิบหก ที่ผ่านมา เปิดทางให้ฮุนมาเนตลูกชายคนโตขึ้นมาแทน
ครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองตรงกันนะครับว่า นี่มันไม่ใช่การวางมือทางการเมืองจริง ๆ หรอก แต่มันคือการสืบทอดอำนาจ คล้ายๆ แบบราชวงศ์มากกว่า
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าตัวฮุนเซนเองก็ยังกุมตำแหน่งสำคัญสำคัญไว้อยู่เลย ทั้งประธานวุฒิสภา หัวหน้าพรรค ซี พี พี แล้วก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นรักษาการประมุขแห่งรัฐได้ในบางกรณีด้วยซ้ำ
แสดงว่าอำนาจจริง ๆ ก็ยังอยู่ในมือเขา
ชัดเจนครับ โครงสร้างอำนาจเดิมยังอยู่ครบถ้วน ภายใต้อิทธิพลของพ่อ เป็นการส่งต่ออำนาจที่วางแผนมาอย่างดีมาก
สรุปแล้วเส้นทางของฮุนเซนก็คือการเดินทางที่ยาวนานมากๆนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เอ่ออาจจะไม่ได้มีอะไรเลย สู่การกุมอำนาจสูงสุดเบ็ดเสร็จ ผ่านการใช้ทั้งการเมืองการทหารนโยบายเศรษฐกิจ แล้วก็เครือข่ายอุปถัมภ์จนส่งต่ออำนาจให้รุ่นลูกได้สำเร็จ
ๆ ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะครับว่าเออบทเรียนที่เราถอดรหัสได้จากการสร้างการรักษาอำนาจที่มันยืนยาว แล้วก็ค่อนข้างเบ็ดเสร็จแบบนี้ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
แล้วการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มันมาพ้องกับข้อกังขาเรื่องสิทธิมนุษยชนการผูกขาดแบบเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโมเดลการพัฒนาหรือการเมืองในหลาย ๆ ประเทศได้บ้างไหมคะ อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันค่ะ